We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make the streamers shut down in reverse. We gotta take, take, take.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel นะครับปิ้งเอาใจไปนะครับวันนี้นะครับผมใช้น้ำหอมตัวไหนก็คือผมใช้ตัวนี้ครับ Moschino Toy Boy เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับเสื้อผ้าของผมดี ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคลิปนี้นะครับผมสิ่งที่จะมาพูดในคลิปนี้ก็คือ ผมไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับผมนั่นก็คือวัคซีนป้องกันโรคโควิด ซึ่งวัคซีนตัวที่ผมได้ฉีดนั้นเป็นของ SINOVAC นะครับผมเหตุผลว่าทำไมผมถึงได้ฉีดก็คือผมอะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ดังนั้นผมก็เลยแบบมีโอกาสที่จะได้ฉีดพูดง่ายๆบางทีก็รู้สึกว่าโดนบังคับไม่ฉีดนั่นแหละคือต้องพูดไว้ก่อนนะครับผมหลังจากที่ผมได้ข่าวว่าตัวเองจะต้องไปฉีดวัคซีน SINOVAC เนี่ยก็คือแบบผมรู้สึกแบบผมเครียดมากทุกคนผมพูดจริงๆวันแรกที่ผมแบบว่ารู้ว่าผมจะได้ไปฉีดเนี่ยผมโพสต์หน้า Facebook เป็นการสั่งเสีย <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวมากนะครับก็คือแบบว่าเรากลัวเนาะเพราะว่าเราฟังจากหลายๆทางมาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยวัคซีนนี้มันน่ากลัวว่ะมันเสี่ยงว่ะมันทำให้คนแบบอัมพฤกษ์อัมพาตหรือมีผลต่อโน่นนี่นั่นเยอะมากซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าผลที่มันเกิดจากวัคซีน SINOVAC เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับผมจะไม่ได้พูดไปถึงเรื่องนั้นมากมายแต่เราต้องรู้คร่าวๆก่อนนะครับว่าวัคซีน SINOVAC เนี่ยเป็นวัคซีนที่รัฐบาลของประเทศไทยของเราเนี่ยเอามาให้เราฉีดเป็นอันแรกนะครับผมคือเขาลงทุนกับสิ่งนี้เพื่อเราวัซนนะครับผม rate ราคาเขานะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดถึงเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท แต่ประสิทธิภาพในการป้องกันก็คือ สี่สิบเก้าจุดหก ถึง ห้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆครับก็คือแบบมันมีหลายตัวตัวอื่นๆนะที่คนไทยเราอยากได้อะแต่ว่าเขาไม่ได้สั่งมาให้เราแต่แรกนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่ได้ล็อตแรกๆไปไม่ว่าจะเป็นแพทย์หมอพยาบาลกายภาพบำบัดหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะครับผมเทคนิคการแพทย์อืมอะไรเงี้ยคนที่อยู่ในสายแพทย์อ่ะจะได้
What?
SINOVAC ไปก่อนอันนี้ผมต้องพูดเลยนะครับให้ทุกคนเข้าใจกันแล้วสิ่งที่ผมจะพูดสั้นๆในวันนี้ก็คือหลายคนกลัวที่จะฉีดวัคซีน SINOVAC วันนี้ผมจะมาสร้างความมั่นใจให้สำหรับคนที่จะได้ฉีดจริงๆจะบอกว่าสร้างความมั่นใจเนี่ยผมไม่ได้มั่นใจในรัฐบาลชุดนี้เลยผมพูดตามตรงนะครับผมมาด่าผมได้นะสลิมอุ๊ยคือผมอะไม่ได้แบบมั่นใจในรัฐบาลชุดนี้หรอกครับอืมถ้าใครจะเกลียดผมหรือจะด่าผมหรือจะ unfollow เพราะคลิปนี้ก็ up to you นะแต่ผมก็พูดไปตามตรงผมไม่ได้รู้สึกมั่นใจในตัวเขาเพราะเขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกมั่นใจมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็วัคซีนของเขาอ่ะเป็นตัวที่น่ามั่นใจไหมล่ะก็ไม่นะครับซึ่งผมจะมาบอกว่าหลังจากฉีดแล้วเป็นยังไงนะครับผมอ่ะโอเค หลังจากที่ผมฉีดวัคซีน SINOVAC ไปครั้งแรกนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าตอนแรกที่จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยมีการจัดโซนที่ดี ครั้งแรกเนี่ยไปฉีดที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับ ซึ่งมีการจัดโซนไว้ดีมากคือตรงนี้นั่งรอตรงนี้แล้วค่อยไปทีละแถวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งรอบแรกอ่ะความรู้สึกของผมก็คือ มีความตื่นเต้น แล้วก็เขาจะมีการคัดคนครับวัดอุณหภูมิ ตรวจความดันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการสัมภาษณ์มีการเขียนลงไปให้เราตอบตามจริง อันนี้ผมต้องบอกเลยครับว่าทุกคนต้องตอบตามจริง แล้ววัคซีน SINOVAC นะครับเขาจะให้สำหรับคนที่อายุ สิบแปด ปีจนถึงกระทั่งถึง หกสิบ ปี แล้วตลอดเวลาที่เรานั่งอยู่อ่ะเขาจะบอกให้เราอ่ะดื่มน้ำเยอะๆ ที่พยาบาลคุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ครับที่เข้ามาทำตรงส่วนนี้เขาจะเอาน้ำมาให้เราเลยนะครับเป็นขวดคือให้เราดื่มน้ำเยอะๆครับเพราะว่าวัคซีน SINOVAC เนี่ยคือผลข้างเคียงเขาก็คือจะทำให้เลือดหนืดเนาะซึ่งแบบเราก็เห็นไปหลายเคสแล้วที่แบบว่าถ้าเป็นคนที่แบบมีความเลือดหนืดมีได้กินน้ำน้อยดื่มน้ำน้อยพักผ่อนน้อยอ่ะผลมันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจากที่เราได้เห็นมาแต่ถ้าคุณเป็นคนที่รักษาสุขภาพอยู่แล้วนะครับก็อ่ะวางใจได้ระดับหนึ่งการฉีดวัคซีนเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วจะให้เรานั่งรอหลังจากนั้นประมาณสามสิบนาทีในระหว่างนั้นเขาก็จะให้เราเช็คว่าเรามีความรู้สึกยังไงเช่นเวียนหัวไหมปวดหัวไหมปวดเมื่อยตามตัวไหมมีการชาอัมพาตครึ่งซีกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมซึ่งที่ที่ผมไปในครั้งแรกอ่ะไม่มีใครมีอาการแปลกๆอืมก็คืออาจจะมีเวียนหัวบ้างแต่ว่าก็ไม่เยอะครับแบบดมยาดมแล้วก็หายอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็จะให้เราแบบดื่มน้ำเยอะๆในระหว่างนั้นอืม อันนี้คือเข็มแรกนะครับผมส่วนเข็มที่สองนะครับผมรู้สึกว่าจะห่างกันประมาณสองสัปดาห์อืมประมาณนั้นนะครับผมซึ่งการจัดการเข็มที่สองส่วนตัวที่ผมไปฉีดเนี่ยไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ก็คือเอ่อด้วยผมพูดตามตรงนะไอแอปหมอพร้อมอะครับค่อนข้างที่จะ ห่วยอะเอออันนี้ขอพูดตามตรงนะเราเราไม่อยากจะอ่า discredit เขาแต่ว่าเราก็พูดตามจริงเนาะว่าแบบแอปมันมีความแบบงงๆก็คือแบบ ไม่มีการบอกผ่านแอปว่า เราจะไปฉีดได้เวลาไหนคือคนที่ฉีดเป็นเข็มแรกนะครับคนที่เขาได้เข็มแรกอ่ะจริงๆอ่ะเขาจะต้องได้ฉีดตอนบ่ายแต่เขาก็มาตั้งแต่เช้าเพราะเขาไม่รู้คือง่ายๆนะครับคนที่ได้ฉีดเข็มสองอ่ะ คุณหมอแพทย์พยาบาลเขาจะให้คิวฉีดเป็นคิวแรกตั้งแต่เช้าแต่คนที่ฉีดเข็มแรกอ่ะ คิวจะอยู่ภาคบ่ายแต่เขาไม่รู้ดังนั้นเขามากองกันตั้งแต่เช้าครับคิดว่าถ้าจะเกิดการติดระลอกใหม่ก็ไม่ได้มาจากไหนหรอกไปรอยืนออกันนะครับคือคนแบบเยอะมากจำนวนมหาศาลนะแต่คราวนี้มีความมั่วกันเกิดขึ้นดังนั้นทั้งร้อนทั้งแออัดครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยโอเคเหมือนกันแล้วการฉีดนะครับก็เหมือนเดิมก็คือแบบว่า ฉีดเสร็จให้นั่งรอสามสิบนาทีนะครับตาม ที่เขาบอกนั่นแหละ คือก็ไม่มีใครที่มีอาการแปลกๆ หรือแบบเวียนหัวเป็นลมหรือต้องเข้าแผนกฉุกเฉินนะครับ ซึ่งเขามีเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกทั้งหมดก็คือ ผมซึ่งไปรับวัคซีนมาแล้วครบสองเข็ม ผมไม่ได้รู้สึกอะไรที่แปลกประหลาดเลย แต่ผมต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ไม่มีโรคประจำตัวออกกำลังกายตลอดนะครับ ผมก็คือแบบหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันเนี่ยห้าวันอ่ะผมไปออกกำลังกายและผมยกเวทผมวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเป็นคนที่กินวิตามินต่างๆอยู่แล้วเป็นประจำ คือดูแลสุขภาพแบบพูดง่ายๆ ดังนั้นสิ่งที่ผมเจอก็จะมีอาการง่วงครับ ผมบอกแค่นั้นแหละก็คือเข็มแรกที่ผมฉีดผมรู้สึกง่วงๆมึนๆอยู่ประมาณสองวัน แต่ไม่ได้หมายถึงว่ามึนและง่วงทั้งวันนะครับ แต่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วมันจะรู้สึกไม่สดใส แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าผมหิวน้ำครับ มีอาการปากแห้ง นี่คือสองอาการที่ผมเจอนะครับแต่ที่ผมมานั่งอัดคลิปแล้วก็คุยกับทุกคนนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ผมแค่อยากจะสร้างความมั่นใจให้ทุกคนที่อยากจะฉีดวัคซีนตัวนี้ หรือ มีคิวที่จะไปฉีดแล้ว ผมเข้าใจครับว่าหลายคนมีความไม่มั่นใจในวัคซีน ผมเองก็ไม่มั่นใจ ผมไม่มั่นใจแค่วัคซีนนะ ผมไม่ได้มั่นใจในรัฐบาลเลย แต่ว่าผมก็ต้องไปฉีดตามหน้าที่ แล้วในเมื่อผมได้รับการหยิบยื่นโอกาสมา ผมก็อ่ะโอเค ใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังครับว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดที่คิดนะครับ ถ้าเราสุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัวตามที่เขา list ให้เราติ๊กนะครับ ผมอย่าไปหลอกเขา ดังนั้นถ้าคุณจะไปฉีดอ่ะอย่าไปหลอกเขา คนเป็นเบาหวานความดันไขมันนะครับ ให้บอกคุณหมอตรงๆ หรือ ถ้ามีทางเลือกที่ดีกว่า ผมก็พูดตามตรง ถ้าผมมีทางเลือกที่ดีกว่า ผมก็อยากจะฉีดวัคซีนตัวอื่นเหมือนกันเอกชนอย่างเงี้ย แต่ว่าอ่าในเมื่อได้รับวัคซีนตัวนี้มาแล้ว ผมก็ต้องมาบอกทุกคนว่ามันมีความรู้สึกยังไงนะครับผม เพราะสุดท้ายความมั่นใจมันอยู่ที่ตัวเรา ความมั่นใจมันอยู่ที่รัฐบาลที่จะต้องทำให้ทุกคนมั่นใจ แต่ในเมื่อเขาทำให้เรามั่นใจไม่ได้ ผมขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงที่จะมาบอกทุกคนว่าผมฉีดแล้วมันเป็นยังไง และอยากให้ทุกคนไปฉีด เพราะวัคซีนตัวนี้การหวังผลในการฉีดวัคซีน SINOVAC นะครับ ก็คือให้ประชาชนทุกคนนะครับผมได้รับวัคซีนกันทั่วถึงเพื่อที่จะให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่ง คือวัคซีน SINOVAC ไม่ได้สามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะช่วยให้ถ้าเราติดเชื้อ covid-19 อีก เชื้อมันจะไม่รุนแรงเท่ากับคนที่ไม่ฉีดครับ นี่คือเหตุผลที่ต้องฉีดวัคซีนตัวนี้แล้ว ถ้าจะให้วัคซีนตัวนี้ได้ผลจริงๆ จะต้องฉีดกันทุกคนเข้าใจไหม ซึ่งผมไม่รู้ว่าการจัดการของรัฐบาลจะทำได้มากขนาดไหน แต่ถ้าคุณมีโอกาสได้ฉีดวัคซีนตัวนี้ ผมอยากให้ไปฉีดครับ ไม่ต้องกลัว ผมไปฉีดมาแล้ว ผมรอด ผมนั่งคุยให้ทุกคน ผมบอกทุกคนได้ ถ้าเรามีโอกาสแค่รับวัคซีนตัวนี้ก็ ไปรับเถอะครับ ถ้าคุณสุขภาพดีนะ สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่ฉีดวัคซีน SINOVAC ไปนะครับ ก็คือเราจะยังคงต้องใช้แมสหน้ากากอนามัยอยู่นะครับ เพราะว่าด้วยความที่วัคซีน SINOVAC เนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันโรคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้องกันได้แค่เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เรามีโอกาสที่จะติดโรคได้เหมือนเดิม แต่เวลาที่เราติดโรคไปแล้วนะครับผมอาการมันจะลดน้อยลงก็คือมันจะไม่ลงปอด มันจะไม่ทำให้เราทรุดหนักหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ ดังนั้นต่อให้คุณฉีดวัคซีนตัวนี้ไปแล้ว คุณก็ต้องใส่แมสนะครับผม การออกฤทธิ์ของวัคซีน SINOVAC นะครับผมจะออกฤทธิ์หลังจากที่เราฉีดเข็มสองไปแล้ว สิบสี่ วัน ดังนั้นในช่วง สิบสี่ วันนั้นน่ะ ยังไงคุณก็ต้องดูแลตัวเอง ปกป้องตัวเอง อย่าพาตัวเองไปอยู่ที่สุ่มเสี่ยงนะครับผม วันนี้ผมก็หวังว่าคลิปผมจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องของผมเป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สู้ไปด้วยกันนะ